Póntelo en la cara, guay.
เตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะสมกับเด็กหรือผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี เตือนแล้วนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้เราก็อยู่เกมยิงปลาภาค4ของค่ายwamaอีกเช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้เราพกทุนมาที่ 2,140 บาทนะพี่ๆ ทุนกลางๆ วันนี้ทุนไม่เยอะไม่น้อย เริ่มต้นไปที่เบ็ด20 เหมือนเดิมสไตล์เรา มาจะเจอกับด่านพี่ฟินิกซ์ด่านแรกของเรานะวันนี้ เอากำไรหรือเอาขาดทุนวันนี้เอายังไงเอาคอนเทนต์หรือเอาจริงจัง มาเปิดแรกมาที่น้องปูนะ ทุกคนเล่นต้องหวังกำไรอยู่แล้วนะพี่ๆสำหรับใครที่เข้ามาเล่นนะ เจออะไรก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้กำไรหรือขาดทุนกลับไป เจอด่านไหนแล้วแม่งเหนียวชิบหายนี่ก็มาพูดคุยกันนะพี่ๆอู้เปิดแรกมาที่234 บาท ถือว่าดีเลยเยอะนะ200 บวกนะจ๊ะเปิดแรกของเรา ไปกันต่อยาวๆขอเล็งพี่ฟินิกซ์หน่อยว่าจะมาหรือเปล่า เอ้ยไม่มาแต่เล็งปูมานะทุกคน ปูดอกเดียวจอดเลย สำหรับใครที่กำลังมองหาที่ลงทุนหรืออยากแบบว่าเอากำไรวันละนิดวันละหน่อยนะก็ลองตามพิกัดด้านล่างน้องมาได้เลยนะจ๊ะและอยากแนะนำนะว่าใครที่มาในทุนที่น้อยๆก็เริ่มต้นไปที่เบ็ดต่ำๆก่อนนะจ๊ะอย่าเพิ่งใจร้อนของอย่างนี้มันต้องค่อยเป็นค่อยไปอย่าไปใจร้อนนะใจร้อนนี่โอ้โห หมดนะทุกคน หมดตูดเลยนะ อย่าทำเป็นเล่น บางทีเราอาจจะมองว่าโอ้โหได้ง่ายรอบต่อไปกูใส่หนักๆโอ้โหผิดแผนนะอยากจะบอกไม่ใช่นะ อาจจะล่อซื้อก็ได้นั่นแหละอยากให้หมอไปแบบใจเย็นๆชิวๆมาแล้วฟินิกซ์ของเราพร้อมกับแจ็คพอตดูซิว่า รอบแรกจะให้เท่าไหร่ มารอบแรกอุ้ยไปเรื่อยๆว่ะทุกคนยาวไปยาวไปไปอีก500ไปอีก578เกือบ600สวย เอาละกำไรอยู่แค่เอื้อมตอนนี้ยังนิดหน่อยอยู่นะกำไรแต่เดี๋ยวไต่เต้าไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆมานี่แหละน้องปูความไฟฟ้าไม่เคยทำให้ผิดหวัง บอกเลยได้รอบไหนจึงรอบนั้น นั่นแหละโอ้โหเลขสวยตองสี่ ดอกเมื่อกี้ สวยเลยตองสี่ทุกคน บอกแล้วไม่เคยทำให้ผิดหวัง เราก็จะเล็งเป็นน้องปูสลับกับบอส แต่ละด่านไปนะทุกคนเราอาจจะไม่ได้เล็งเป้าไหนตายตัวเพราะว่าบางทีการแช่เป้าเล็งไปนานๆแล้วมันไม่แตกทีเราต้องเปลี่ยนเป้านะทุกคนไม่งั้น อาจจะขาดทุนนะไม่ได้กำไรหรอกจริงๆเล่นนะมันต้องใช้เทคนิคด้วยสับขาหลอกพูดง่ายๆนั่นแหละ แล้วแต่ละวันมันก็อยู่ที่เกมนะว่ามันจะแจกไหม วันไหนที่เขาแจกก็ได้ง่ายๆทุกคนเป้านิ่งไปเลยเป้าเดียวได้กำไรแต่วันไหนถ้าไม่แจกก็ต้องใช้เทคนิคสับขาหลอกกันหน่อย มาอีกแล้วดอกที่2กับพี่ฟินิกของเราพร้อมกับแจ็คพอตโอ้โหสวยเลยทุกคนวันนี้พี่เขาน่าจะแจกทุกคน ตามได้ตามนะจะบอกให้ตอนนี้ โอ้โห ไปอีกโอ้ยเฮ้ยเหยียบพันเหยียบพันไหม อุ้ยเกือบว่ะ เกือบพันโดนไปอีก โอ้โห824 บาท 3,400 เลขสวย เลขสวยเลยจากทุนมาที่ 2,000 เท่าไหร่ลืม 2,140 ไหมถ้าจำไม่ผิดประมาณนั้น น่าจะยอดนั้นแหละโอ้โหตอนนี้กำไรเราทุกคน พันเลยนะพันกว่าแล้ว เอาจริงๆถ้าเป็นพี่ๆเล่นนะน้องแนะนำให้ไปถอนจะดีกว่านะถ้าได้ยอดประมาณนี้แล้วแต่เรา มันแบบว่าอยากไปต่ออยากให้พี่ๆได้เห็นว่าไปต่อมันจะได้หรือมันจะขาดทุนเนาะ มาอีกอุ้ยน้องปูคอมได้ฟ้าฟาดมาอีก230ไปต่อก็ไม่ได้เสียหายนะทุกคนเพราะตอนนี้ก็ยังถือกำไรอยู่แต่ถ้าใครคิดว่าโอ้โหพอแล้วไม่ไปดีกว่า ยอดนี้แหละดีละฉันถอน เราจะเดินหน้าอีกสักหน่อยแล้วกันนะพี่ๆรู้สึกว่าด่านฟินิกวันนี้ยาวนานเหลือเกินน่าจะด่านเดียวจบแล้ววันนี้ ไปเนี่ยเห็นไหมเริ่มตึงละเริ่มตึงละพอนานหน่อยเริ่มตึงละทุกคน นั่นแหละเราถึงแนะนำไงว่าถ้าได้แล้วให้พอให้ถอนนะ เนี่ยพอไปต่อมันจะเป็นลูกไม้อย่างนี้แหละมันจะตึงไงมันจะใช้เวลาหน่อย โอ้โห ของแท้ว่ะมา น้องปูนี่แหละไปปิดคลิปสวยๆกับน้องปูนะดูซิว่าจะฟาดมาเท่าไหร่ เราคาดว่านี่แหละน่าจะดอกสุดท้ายแล้วหรือเปล่าดูก่อนว่าจะจึ้งไหม ตราตรึงใจหรือเปล่าแมตช์สุดท้ายของเรา เฮ้ย ทำเป็นเล่น ไปอีกโอ้โห200 204 บาทเอาเป็นว่าวันนี้เบ็ดเสร็จกำไรของเราหลักพันนะทุกคน ถือว่าสวยสวยเลยเอาเป็นว่าวันนี้ก็หมดเวลาของเราแล้วเอาไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า